ใครขี่รถแต่ขี้เกียจล้างรถต้องดูคลิปนี้ครับ ล้างเสร็จภายใน ห้า นาทีไม่ต้องลงมือถูให้เหนื่อย หัวเชื้อสลายคราบนีออนหนึ่งลิตรนำไปผสมน้ำ ห้า ลิตรก่อนนำมาใช้งาน แบ่งใส่ขวดฟอกกี้แล้วฉีดฉีดให้ทั่วคันครับ ทิ้งไว้ หนึ่ง นาที แล้วฉีดตามด้วยน้ำแรงดันได้เลยคราบดินโคลนน้ำมันเครื่องก็จะหลุดออกแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องลงมือถู สะอาดไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนแห้งแล้วจะสะอาดแบบนี้เลยครับ อันนี้ไม่ได้ลงมือถูเลยนะครับคราบดินโคลนที่แก้มยางไม่มีเกาะเลยครับ ยางเหมือนยางใหม่เลย ช่วยขจัดคราบได้ดีมากเลยครับ ประหยัดแรงประหยัดเวลาในการล้างรถได้เยอะเลยนะครับ เหลือเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลย สามารถล้างได้ทั้งคันครับ ไม่กัดสีผมใช้มา สอง เดือนแล้วครับ ใช้ดีมากๆ ขวด หนึ่ง ลิตรแบบนี้นะครับนำไปผสมน้ำ ห้า ลิตรก่อนนำมาใช้งานนะครับ เราจะได้เป็นทั้งหมด หก ลิตรเลยครับ ได้เยอะมากๆ ใช้งานได้นานครับ คุ้มๆเลย ใครสนใจก็จิ้มตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยนะครับ